จริงๆก็เป็นคนชอบทำอาหารอยู่แล้วครับแต่ว่าไม่ได้ทำเก่งทำได้ไม่กี่เมนูแต่ว่าด้วยความที่จะเปิดร้านอาหารทั้งทีอะมันก็ต้องมีเมนูที่ค่อนข้างจะจะเยอะหน่อย
อ่า อ่า อ่าอ่าเห็นบอกปลากระพงที่นี่ตัวบักเอฟเลย
ใช่ครับ
กิโล
สองโลกว่า
กำไรน้อย
ใช่น้อยลง
แต่คนกินได้เปรียบ
ได้เปรียบ
คือจะได้กินตัวใหญ่แต่ราคาที่มันดี
ใช่ ใช่ครับ
หิวแล้วต้องดูดูแล้วอาจจะหิวก็ได้วันนี้ผมอยู่แม่กลองครับคุณผู้ชมครับไม่ใช่กรุงเทพนะฮะมาร้านนี้เพื่อมาชิมอาหารทะเลก็บอกว่ามาแถวนี้ครับแม่กลองวัดสวนแก้วอุทยานเนี่ยต้องแวะมาร้านนี้โอฬารของก็สดใหม่ใหญ่ดังเดี๋ยวเราแวะเข้าไปดูดีกว่าครับโอฬาร สนับสนุนโดยบริษัท ดับเบิลยู พี Energy จำกัดมหาชนผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas ร้านนี้ชื่อโอฬารเนี่ยเจ้าของร้านก็ชื่อโอฬารสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ทำมากี่ปีนะฮะ
สิบสามครับ
สิบสามปีประธานโทษทำตั้งแต่อายุเท่าไหร่
สิบแปด
นี่เขายังเด็กอยู่มากนะคุณผู้ชมทำร้านตั้งแต่อายุสิบแปดเออที่บ้านทำอะไรฮะ
<chuckles> ก็ทำแพปลาขายส่งอาหารทะเลครับก็บังเอิญว่าอ่ามันมีของอะที่เข้ามาขายอะหลายไซซ์ครับ
อ๋อ
แล้วช่วงหลังๆครับไซซ์ใหญ่อะขายออกไม่ได้
อ๋อเราก็เลยตรงนี้มาทำร้านอาหาร
ใช่ครับมันขายออกไม่ได้ <chuckles>
กำไรน้อย
ใช่น้อยลง
แต่คนกินได้เปรียบ
ได้เปรียบ
คือจะได้กินตัวใหญ่แต่ราคาที่มันดี
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อแล้วข้อสำคัญคือสดด้วย
สดแน่นอนจริงๆก็เป็นคนชอบทำอาหารอยู่แล้วครับแต่ว่าไม่ได้ทำเก่งทำได้ไม่กี่เมนูแต่ว่าด้วยความที่จะเปิดร้านอาหารทั้งทีอะมันก็ต้องมีเมนูที่ค่อนข้างจะจะเยอะหน่อยแต่ทีนี้ว่าเราด้วยความบังเอิญที่แม่กลองอะครับเป็นเมืองที่อ่ามีแพปลาเยอะ
อ่า อ่า อ่าอ่า อ่า
มีคนทำเรือเยอะเขาก็จะมีปลามีกุ้งมามาจ้างมาจ้างให้เราทำแล้วบางทีก็ไม่อร่อยนะ
อืม ฮะ
ลูกค้าก็สอน <chuckles> สอนให้ทำ
จริงดิ อ๋อเหรอ
ใช่เขาก็สอน
อ๋อคือทำไปบางทีก็ไม่ได้อร่อยหรอก
ไม่
เขาสอนเราอีก
เขาคอมเมนต์เราเราก็บอกเออทำอย่างงี้นะทำอย่างงี้นะอย่างเช่นพวกปลานึ่งซีอิ๊วพวกกุ้งทอดกระเทียมอย่างเงี้ยครับบางทีเราผัดมาเนี่ยมันก็ยังไม่กลมกล่อมเนาะมันยังมีขาดนู่นขาดนี่
อืม อืม เออ เออ
ลูกค้าก็มาบอกว่าไม่ได้นะต้องเติมหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลย
อ๋อ
ปรับปรุงมามีลูกค้าเป็นครูไม่ต้องเรียนที่ไหนเลยที่นี่ก็จะขายปลากะพงขายกุ้ง
อืมกุ้ง
อ่าขายกรรเชียงปู
อืม
ขายปลาหมึก
อืม
ปลาทู
อ่า
และที่ขาดไม่ได้ก็หอยหลอดที่นี่
อ่านี่ไงคุณผู้ชมเห็นบอกปลากระพงที่นี่ตัวบักเอฟเลย
ใช่ครับ
กิโล
สองโลกว่า
สองโลกว่าแล้วราคาแค่
ราคาห้าร้อย
ห้าร้อยสองโลกว่านะปู
อืม ปูครับมี
ปูที่นี่เป็นปูอะไรฮะ
เป็นปูทะเลเป็นปูดำ
ขายเป็นกิโล
กิโลครับ
กิโลละ
หนึ่งพันสี่ร้อย
อย่างปลาหมึกเขาบอกที่นี่ก็แบบ
หมึกศอก
หมึกศอก
ตัวใหญ่มาก <chuckles>
ตัวใหญ่เลยนะเอามาทำเช่นเมนู
อ่าที่นี่ดังๆสุดก็เป็นหมึกผัดกระเทียม
หมึกผัดกระเทียมคุณผู้ชม
แล้วก็นึ่งมะนาว
อ่าอ่าแล้วมีอะไรสักเมนูหนึ่ง
กุ้งกระเทียมที่นี่กุ้งกระเทียมไซส์ใหญ่
ไซส์ใหญ่
กว่าที่อื่นแน่นอน <laughs> ตัวใหญ่
ตัวใหญ่คุณผู้ชมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพลาดไม่ได้เลยอีกอันนึงที่ผมกำลังพูดถึงคือปลาทู
ใช่ครับ
ปลาทูที่นี่ไม่ใช่ปลาทูซาเตีย
ไม่ใช่
ซาเตียเป็นยังไง
ซาเตี๊ยะเป็นสามรส เป็นต้มเปรี้ยวหวาน
แต่ปลาทูของร้านโอฬารหรือคนแถบนี้เขากินปลาทูอะไรกัน
ปลาทูตาเตี๊ยะ
ปลาทูตาเตีย
ถ้าเป็นตาเตี๊ยะจะเป็นต้มหวาน
ต้มหวาน
จะมีแค่สองรสครับ จะมีหวานเค็ม
อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่
ใช่ครับ
ราคาเริ่มต้นที่นี่เท่าไหร่ไงฮะ
หนึ่งร้อย จะมีพวกเป็นพวกกลุ่มผัดผัก
อ่า
เป็นพวกอ่าพวกหอยหลอดพวกหอยลายอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ขึ้นไป
อ่าแล้วแพงสุด
แพงสุดที่นี่ก็จะขายเป็นกิโล
กิโล
ก็จะมีปูที่โลละ หนึ่งพันสี่ร้อย
อืมแต่ว่ารับประกันความสด
เป็นปูเป็นครับ
เอาละถ้าอยากกินร้านอยู่ไหนฮะ
อ่าร้านเราอยู่ที่ซอยวัดสวนแก้วนะครับ
ครับ
อ่าแม่กลองสมุทรสงคราม
แม่กลอง
เปิดแปดโมงเช้าครับ
ถึง
สองทุ่ม
สองทุ่มมีวันหยุดไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเปิดทุกวันแวะมาได้เดี๋ยวเรามาชิมสัก สามสี่ เมนูเดี๋ยวให้โอฬารจัดให้นะครับแล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมมีผ่านมาเส้นนี้ฮะสมุทรสาครสงครามแม่กลองตลาดอัมพวานึกร้านทะเลสดๆอร่อยอร่อยไม่ออกให้นึกมาที่
โอฬารครับ
อย่าลืมแวะมาครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคุณผู้ชมสั่งมา ห้าหก เมนูแต่บอกเลยว่าแต่ละจานนี่โอ้โห โอฬารจริงๆดูอย่างปลากระพงตัวนี้ครับคุณผู้ชมศอกกว่าเลยนะนี่ตัวนี้เลยสองโลแน่นอนนะครับอันนี้คือทอดทั้งตัวนะครับเอกลักษณ์ของคนแถวเนี้ยสมุทรสาครแม่กลองเลยเนี่ยทอดปลาอย่างนี้ได้ดีมากนี่แล้วดู หอยหลอดผัดชา นี่ร้านนี้จะมีให้คุณกินนะฮะนี่ครับปลาทูตาเตี้ยไม่ใช่ซาเตี้ยนะนี่เป็นตาเตี้ยนะฮะจะมีเค็มกับหวานดูต้มยำหม้อเบลเลอร์หมึกกระเทียมและนี่ขอกินเป็นอันดับแรกเลย กุ้งครับกุ้งโอ้โห บ้า บ้า เปล่าๆยังอร่อยเลยอ่ะ ตัวกระเทียมก็ดีมากเลย อืม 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 อ้าว ต่อมาครับ อันนี้เป็นหมึกกระเทียมนะฮะ ที่เนี่ยเขาดังเรื่องกุ้งกระเทียมหมึกกระเทียมมาสั่งได้เลยอืม เค็มๆหวานๆดีมากใหญ่อร่อยหนึบหนับ ไม่เหนียวด้วย อืม อร่อยแล้วที่ทำเนี่ยคือหน้าตาปกตินะคุณมาสั่งก็เป็นแบบนี้ฮะ อื ม อืมมาปลาทูตาเตี้ย นี่ฮะ เนื้อเนื้อดีมากนะ โอ้มันจะเค็มเค็มหวานหวานนะคุณผู้ชม เนื้อปลาทูเนี่ยมันมันมันนวลมาก อร่อยเลยอะ แนะนำเลย อ่ะคราวนี้ เรามาที่ต้มยำหม้อยักษ์กันบ้างนี่เป็นต้มยำรวมมิตรนะครับนี่โอ้โหดูแต่ละอย่างนี่ บึ้มบัมบึ้มบัม น้ำน้ำสดร้อนๆโอ้โหโดน อร่อยน้ำตาเล็ดผมบอกเลย <coughs> ปลากระพงที่ทอดทั้งตัวเนี่ย มันจะอร่อยมากเพราะว่า ความมันของมันปลา ความกรอบของหนังความฉ่ำของเนื้อเนี่ยมันยังอยู่ครบ ผมบอกเลยนะ มีโอกาสมาแถวแม่กลองแถวแถววัดสวนแก้วอย่าลืมแวะร้านนี้ ราคาดี สดใหม่ใหญ่บึ้ม โอฬารครับ ดูจบแล้วช่วยกดติดตามกดสับปะดนเฮ้ยสับปะรดเฮ้ยสับปะเลอเฮ้ยสับตะไคร้แห่ถูกแล้วและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ